สำหรับถ้าเป็นคนที่ไม่มีคู่ใช่ไหมคะคุณก็จะมีโอกาสที่ได้เจอความรักครั้งใหม่
อ๋อถ้าไม่มีคู่ใช่ไหมครับสมมติเฉยๆนะถ้าผมมีเมียปัจจุบันแล้วเลิกกันได้เลิกกันนี่มันมีโอกาสเลิกไหมครับ
โอกาสเลิกเหรอ
ก็หนูเป็นคนมี
ผมอยากรู้เฉยๆว่ามีโอกาสเลิกกันไหมครับกับคนปัจจุบันถ้ามี
โอกาสเลิกกันไหมเหรอ
ใช่ครับ
ถ้ามี
มี
เหมือนจะมีนะ
yes yes
อุ้ย
ใช่เพราะเหมือนมันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่มันแค่การดูดวงนะ
เฮียสนใจดูดวงเปล่า
ดูครับดูครับ
บอกแม่
ใช่เหรอ
บอกก่อน
ขออย่างเดียวไม่ขออย่างเดียวไม่เอาหมอรหัสนะ
ไม่ไอ้นี้คือแม่นจริง
ได้
ผมไม่โกหกหรอกพี่
ให้ตามกำลังศรัทธาครับ
คนไหนครับหมอคนไหนครับ
เสื้อแดงเสื้อแดงนี่นั่งอยู่
เสื้อแดงที่นั่งอยู่
แต่ว่าขอดูคนข้างหน้าก่อนได้ไหม
ได้
ตามคิวตามคิว
ดูของพี่ตอดเลย
ให้อะไรอ่ะให้อะไรอ่ะคนต่อไปได้คิดดู
เมื่อกี้แล้วดูไปแล้ว
ตามศรัทธาครับตามศรัทธา
ได้ครับได้ครับ
ไปเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
ให้ไป20,000นะให้ไป20,000
ดูของผมหน่อยครับเกิดวันที่3 กุมภาครับ2540ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ดูของไอแลนด์ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะแล้วใครต่ออ่ะ
ตอดเลยคุณต๊อด
ต่อแถวนะคะ
เสื้อดำเสร็จแล้วก็อีกคนนึงแล้วก็คนนี้ครับขวัญใจผมครับ
ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่หวานแดง
อุ้ย
โอเคคนไหนอะคะคนผมแดงใช่ไหมคะแสนดีขอแบบวันเดือนปีเกิดหน่อยถ้าอยากดู OC ก็เอา OC
เอาเน้น O ครับไม่เอา I
โอเคได้
โอร้อย
โอร้อย MG ก็ชื่อรถเท่านั้นแหละ
เอาเกิดวันที่3 กุมภาพันธ์
มาเลยค่ะ
3 กุมภาพันธ์40เขาบอก
ใช่ครับ
สองอะไรนะคะ
2540
ใช่
มันเยอะเกินเว้ยที่ผมกิน
ให้สนใจดูด้วยไหม
สมัครสมาชิกให้แล้วนะครับพี่ชื่อฟีแรปอนครับ
ตั้งจิตแบบให้สงบสงบตามสัญญา
เอ้ยขอบคุณครับฟีลปอนขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่ฟีลปอน
ฮัลโหลครับพี่ครับ
ผมอยากถามหมอดูครับว่าพี่ตัดดวงจะได้เย็ดสาวแฟเอ็มไหมครับ
ของคนนี้ดีนะ
อุ้ย
เห็นไหม
มีแฟนหรือเปล่าคะ
แล้ว
เดี๋ยวพูดยากเลยคนนี้
น้ำท่วมปากเลย
ของหายหายครับเฮีย Startown
เฮียคิดดีๆนะเฮีย
เคยมีครับเคยมีครับเคยมีครับ
ใช่เหรอเฮีย
เคยมี
ถ้าอย่างนั้นแสนดีจะพูดถึงคนที่มีแฟนกับไม่มีแฟนละกัน
ผมครับ50
ถึงได้
ไหม
โอเคครับ
จริงๆอ่ะมันบอกเรื่องอื่นเนี่ยนะของคุณอ่ะมันเหมือนแบบมันพูดถึงความสำเร็จด้วยความรุ่งเรืองของคุณ
เดี๋ยวรอคนออกกันเลยมอน
ครับ
สำหรับถ้าเป็นคนที่ไม่มีคู่ใช่ไหมคะ คุณก็จะมีโอกาสที่ได้เจอความรักครั้งใหม่
อ๋อถ้าไม่มีคู่ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีคู่แล้วก็ถ้าเกิดคุณเคยผิดหวัง
ลืมกันหรือยังเนาะ
ก็มีโอกาสที่คุณแบบ จะรู้สึกแบบ
ยังครับเสีย
กระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะ
ผมครับ
อีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้
จริงเหรอครับ อุ้ย
เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์อ่ะแบบเปล่งประกายในตัวเองก็ถือว่ามันแบบค่อนข้างมีโชคนะช่วงนี้นะช่วงนี้
แค่ช่วงนี้อะครับเนี่ยเอ้ยแค่นี้นะครับคุณหมออิ่มว่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วใช่ไหมคะ
ดูดิโคตรเยอะกินไม่หมดหรอก
มันเหมือนมีการคาดหวังซึ่งกันและกันอะ
เออถูกครับครับยังไงต่อครับ
แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่แบบอีกคนนึงจะผลักดันอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ระวังนะคะถ้าเราอยากมีลูกเนี่ยถ้าไม่ได้คุมกำเนิดเราก็มีโอกาสที่จะมีลูกในช่วงนี้
โอ้ย
ไม่ได้คุมกำเนิดคืออะไรอะครับเนี่ย
ไม่ใส่ถุง
ไม่ได้คุมกำเนิดอะ
กินข้าวกับไรน้องชาย
ไม่ยัดเข้าไปใส่ในเข้าไปด้วย
อ๋อกินหม่าล่าครับเผ็ด 4-5 คำ
เด็กอยู่เยอะ
พูดได้เลยครับพูดได้เลยครับอันนี้มัน
นี่แหละแต่โดยรวมมันก็เป็นเรื่องดีๆอ่ะของคุณอ่ะในเรื่องความรักอ่ะ
แล้วเรื่องผู้หญิงอะครับเรื่องผู้หญิงอะครับ
หญิงเหรอยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะมีเข้ามาหาอีกไหมครับ
นี่ไงก็มันบอกไปแล้วว่าคุณมีโอกาสไงที่มันจะมีเข้ามาหาไงใช่
สำหรับคนที่ไม่มี
ได้เจอแบบ
เฮียโสดเฮียก็จะมีคนเข้าหา
ให้คุณรู้สึกแบบ
กระชวย
กระชุ่มกระชวยใช่
ต้องโสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณต้องโสดค่ะ
ต้องทำมาทำให้ใจเฮียรู้สึกชุ่มชื่นอะไรเงี้ย
อ๋อได้ครับ
อันนี้ผม
แล้วได้แก่กว่าหรือเนาะเด็กกว่าครับดูได้ไหมครับบอกได้ไหม
มันไม่ได้บอกอ่ะมันไม่มีภาพอย่างนั้นขึ้นมาแต่คิดว่าน่าจะได้เด็กกว่านะ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
32
อันนี้ผมถามแทนน้องผมข้อนึงได้ไหม
สมมติว่าถ้าสมมติถ้าผมสมมติเฉยๆนะถ้าผมมีเมียปัจจุบันแล้วเลิกกันได้เลิกกันนี่มันมีโอกาสเลิกไหมครับ
โอกาสเลิกเหรอ
ก็หนูเป็นคนมีคู่แล้วนี่ใช่ไหมเฮีย
ถ้าเลิกแล้วก็กลายเป็นคนไม่มีคู่เฮียก็น่าจะมีคนเข้าหานะ
แต่ถ้าเฮียมีก็คือให้ดูคนมีคู่เลย
ไม่เห็นผมอยากรู้เฉยๆว่ามีโอกาสเลิกกันไหมครับกับคนปัจจุบันถ้ามี
โอกาสเลิกกันไหมเหรอ
ใช่ครับ
ถ้ามี
มี
เหมือนจะมีนะ
Yes yes
อุ้ย
ใช่เพราะเหมือนมันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่มันแค่การดูดวงนะ
อันนี้ดีใจหรือเสียใจวะเนี่ย
มันแค่การดูดวงนะไม่ได้หมายความว่าแบบเราจะต้องเลิกกับเขาหรืออะไรนะมันเป็นการคาดเดาเรื่องดวงชะตาเฉย
อาจจะมาจากที่
อ๋อครับครับครับเข้าใจครับ
เรา ต่างคนต่างคาดหวังด้วยกันทั้งคู่ไงที่พี่แสนดีพูดตอนแรกอะ
เดี๋ยวผมให้แบบบึ้มบั้มเลยครับไอ้ข้ามดูหมออะ
โอ้
แล้วผมอยากถามอีกข้อหนึ่งนะครับ
ๆอยากถามเรื่องอะไรคะ
เรื่องแบบการหน้าที่การเงินนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
การเงินเหรอ
ในปีนี้นะครับ ในปีนี้ผมจะมาบวกไหมครับ หรือว่ายังไงครับ ปีนี้
มาบวก
บาบวก
บวกคืออะไร
มาบวกคืออะไรอ่ะ
ปั่นหรือเทะหรือ
ไม่ใช่ครับแบบหมายถึงว่าจะเงินจะหายหรือว่าจะมาครับ จะเข้า
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แบบเงียบๆนิด
เฮ้ยโทรหาพี่เปาให้พี่หน่อยดิใครมีเบอร์พี่เปา
ไม่ เป็นไรเอานุกให้เฮียดูแลเอง
แปลว่าแม่นแปลว่าแม่น
โอ้ไม่เอาเฮียเอาไปเลย
ถ้าแม่รบกวนบอกต่อด้วยนะคะ
ได้ครับ ถ้าแม่นเดี๋ยวบอกต่อ
โอเค
เงินไม่ใช่ในเกมนอน OC นะครับผม
ครับผม
คุณจะมีโชคเรื่องการเงิน แต่จะเป็นโชคที่มาจากความสามารถของตัวเอง
เฮ้ย
โอ้ใช่เหรอครับ
เก่ง
เป็ดร้อยต้องเข้าเป็ด200ต้องมา
เออเอาเหอะ
ถึงคุณจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดนะแต่คุณก็มีรายจ่ายเยอะ
เอ้ยถูกถูกถูก
อืม
อันนี้ถูกครับ
แล้วก็ระวังเรื่องการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยของตัวเองใช้เงินเกินตัวใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่เราก็ห้ามประมาทใช่
ห้ามรับเยอะอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอเคครับ
อดออมไปบ้าง
ครับ
เราหมุนเงินได้เยอะหรือเปล่า
ครับมีครับมีเยอะครับ เยอะครับ
แต่ถ้าเราไม่ระวังเราอาจจะไม่เหลือเก็บเลยนะ
โอ้
ที่ตรงจัด
เพราะว่าเหมือนเราอ่ะเหมือนแบบมันบ่งบอกว่าเราแบบชอบมีเรื่องจุกจุกจิกจิกให้เราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยในธุรกิจของเราอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่จุกจิกครับ มีดิไอ้เหี้ยตอสตรงนี้550,000นะเพื่อนตอสตรงนี้200,000นะเพื่อนตอสตรงนี้100,000นะเพื่อนได้ครับจุกจิกดิ
อันนี้ผมฝากถามเรื่องสุขภาพน้องชายผมได้ไหม
สุขภาพ
ถ้าสมมติเขาออกไปใช้ชีวิตข้างนอก150 ชั่วโมงเขาจะกลับมาแบบครบ34ไหมฮะ
มัน32ไม่ใช่เหรอ
32
32ไม่ใช่เหรอพี่อีก2อัน
อันนั้นเกินนะ
เกินมาไงวะเนี่ย
ผมฝากก่อน
พรุ่งนี้บอกมันเก็บเสื้อผ้าเดียวให้ลูกน้องไปรับนะ
ประมาณนี้เลย
ได้ครับเดี๋ยวบอกได้ครับบอกได้ครับอะไรนะครับคุณแม่แม่หมอ
มีประมาณนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าแบบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบต้องคิดอะไรต้องตัดสินใจอะไรก็พยายามตั้งสติให้ดี
เป็นแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีไหมครับของสำหรับตัวผมนะครับ
ๆดีนะเพราะเขาบอกว่าเรามีโชคไงแต่เพียงแต่ว่าโชคที่เราได้มา เราก็ต้องไม่ประมาทเข้าใจปะ
ตัวหมายถึงโชคเหรอ
โชคใช่โชคที่เราได้มาในเรื่องการเงินน่ะได้มาก็อย่าประมาทอย่าฟุ่มเฟือย
โอเคครับ
ไม่งั้นจากร้ายจะกลายเป็นดีเอ้ยจากดีจะกลายเป็นร้ายได้
โอเคครับ แม่หมอแล้วถามสุดท้ายเลยนะ ถ้าคบกับแม่หมอนี่ดวงผมดีไหมถ้าแบบโอซีอะ
จะคบกับฉันเหรอ
อ๋อเอาแฟนพี่ชายเหรอโทษครับ
เฮียต๊อดผมถามไปแล้วเขามีผัว
อ๋อหวาย
อาจจะเป็นโชคร้ายก็ได้นะ
โสดนะ
เมื่อกี้กูถามไปแล้วว่ามีผัวกูหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ไงตัวเขียวอ่ะยังโสดอยู่
เข้ากันได้ไหมครับดูสามารถดูให้ผมได้ไหมครับว่า เข้ากันได้ไหม
มันก็เข้ากันได้ตลอดนะมันขยาย
เฮียเปาสวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยเขาดูแม่นนะพี่เขาบอกว่าเรื่องการเงินของผมเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายจุกจิกอ่ะลองอธิบายให้ฟังหน่อยไหมได้ไหม
ไม่ต้องหมอไม่ต้องหมอแล้วครับกูเองเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังหมดเลยครับ
ใช่
เนี่ยพี่ลองฟังเขาก่อนมาเขาแม่นนะเฮีย
ได้ครับ
เฮียลองดูเปล่าเฮียเปาลองดูไหม
อ๋อ
แล้วเรื่อง
น้องก่อนก็ได้ครับ
แล้ว
ตามกำลังศรัทธา
แล้วผมคำถามแบบสุดท้ายนะอาจจะเป็นคำถามซ้ำนะ ผมขอถามซ้ำอีกรอบนะผมมีโอกาสเลิกกับเมียข้างนอกไหมครับ
มีโอกาสเลิกไหม
ใช่
เฮียอะไรเนี่ย
ขอความจริงเลย
เมื่อกี้มันพูดถึงการเริ่มต้นใหม่อ่ะ
Yes
มีโอกาสเฮ้ย
Yes
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
Yes Yes Yes
พี่จะดีใจอะไรขนาดนั้นนะพี่
ครับผม
พี่ใจเย็นก่อน
หาเมียอยู่เนาะใน FiveM
โอ้น้องเอ้ย
เฮียต้อยผมถามคำเดียวเลยแม่นเปล่า
แม่นครับแม่นแม่นถ้ามีโอกาสเลิกแสดงว่าแม่นเลย
บางทีกูก็ไม่รู้ว่า
เมื่อคืนรับบอล
ไม่รู้ว่ามึงคอนเทนต์หรือมึงเอาจริง
มากกว่ากันครับ
พี่เขาก็เพิ่งเตือนไม่ใช่เหรอว่าเราจะหมดตัวพี่ เขาเพิ่งเตือนไม่ใช่เหรอว่าพี่จะหมดตัว
แล้วไงต่อครับ
พี่ยังหาเมียอยู่
บอกว่ามันก็แค่การดูดวงน่ะเดี๋ยว
เจ้าครับเจ้ากัน
จริงวะ
คุณคิวต่อไป
คอนเทนต์
แล้วสุขภาพร่างกายของผมมาหมอดูได้ไหม
เรื่องสุขภาพได้ค่ะ
พี่เป่า
ฮะ
งอมว่ะพี่ ก็ผมฟาร์มขายยามาทั้งวันเนี่ยของโลแบ็กหมดเลย ทั้งตู้เลย
เดี๋ยวให้หมอดูเรื่องสุขภาพไปต่อก่อนจะให้พี่พูดพี่ก็พูดได้เลย เรื่องหมอกูเองนี่แหละเฮีย
เฮียก็อยากเย็ดเย็ดแล้วขอด่วนด่วนนะ
ไม่เกิน 35ทรงเนี่ย
โอ้โหเฮีย40ได้อยู่40ได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
โดนนี่คือไม่เกิน35นี่คืออะไรครับพี่เปาโดนผัวเขาเลยไง
โอ้โห เอาหมอดูนานแท้
เชื่อหมอหมอเรียนมา
สุขภาพมันเองนี่แหละ
มันต้องใช้สมาธิ
อ๋อครับ
มันต้องตั้งจิตอธิษฐาน
ใช่ตั้งจิตอธิษฐานหรือยังอะ
สุขภาพเหรอ
ครับ
คือล่าสุดที่มันไอ้ท้องเสียแล้วมัน
เฮ้ย
ลาดตรง
เดี๋ยว
ผ้าปูที่นอนให้นี่เขามาเก็บเลย
เรื่องจริง เดี๋ยวนะ อะไรเมื่อกี้เรื่องจริงหรือว่าแต่เขาพูดถึงเรื่องท้องเลยนะ
อ่า
ฮะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดแบบว่าไม่ป้องกันก็มีไม่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่คือว่า
อะไรคนละคนละอันละคนหัวเขียว
หืมหืม
แบบนั้นไม่ใช่
อะไรนะแม่หมอว่าไงนะ
เขาบอกว่าคุณอะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ
อ๋อถูกครับ
โอ้นี่ชัดอันนี้จริงอันนี้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
คือมันสื่อออกมาแบบนี้ว่าคุณอะพักผ่อนไม่ค่อยพอ คุณแบบ จะมีเรื่องเกี่ยวกับ อาจจะเป็นพวกท้องไส้อะพวกกระเพาะอะไรประมาณนี้
โอ้แน่นอนครับเพิ่งขี้แตกมาครับ
กินน้ำท่อม
นี่ชัดเลย
เอ้ยไม่ได้กินน้ำท่อม
ถ้าเกิดว่าเพิ่งป่วยอ่ะก็ต้องพยายามพักผ่อนเยอะๆ
อ๋อเรื่องการพักผ่อนเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่แต่มีแต่เรื่องการพักผ่อนเยอะๆอืมเพราะว่าเหมือนคุณเป็นคนแบบร่างกายฟื้นตัวช้า
อ๋อครับ
ถ้าป่วยก็จะหายช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือพยายามพักผ่อนเยอะๆเนาะ
ได้ครับ ต้องนอนไวๆใช่ไหมครับ
ระวังเรื่องสุขภาพค่ะ
ครับ
สุขภาพที่เกี่ยวกับการพักผ่อน
คนดู
เกี่ยวกับเรื่อง
เดี๋ยวตี 2ผมลงแล้วนะ
ท้องไส้
เพราะว่ามันต้องไปนอน
ท้องที่ไม่ได้หมายความว่าท้องแบบ
อ่าครับครับ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อโอเคครับ แม่หมอเลขอะไรครับ
แต่ดีเลข70ค่ะ
70เหรอครับ
ใช่ครับ
แม่หมอชื่ออะไรนะครับ
พี่แสนดีครับ
โอนไปแล้วครับแม่หมอ
ดูจาก
100,000
ดูจากอะไรครับ หมอครับ
หมอ ผมโอนไปแล้วนะ70 100,000หมอ
ครับ
ขอบคุณครับ
ตามใครครับหมอตามผมปะ
ให้พี่เปาไหมให้พี่เปาก่อนเลย
ได้พี่เปา
หมอดูจากอะไรครับหมอดู
อะไรนะ
ได้ครับได้ ดูให้ผมหน่อยครับ
ถามว่าหมอดู
ดูให้ผมหน่อยครับ
จากอะไรครับ
เรื่องสลับครับ
ดูไพ่ดูอะไร
งั้นดูให้ผมหน่อยครับดูให้ผมหน่อย
หมอกดรับมาหน่อยครับ กดรับให้หน่อย
รับอะไร
ขอไปครับเทศครับ
โอ้ย
เขาเรียกว่าหยอกแม่หมอเขาขอโทษครับ
บอสใจเย็นบอส
ไม่ขอบคุณเขาไงในการกอดแม่หมอขอบคุณเขา
โอเค
ทำไมมันกอดแปลกๆอะ
แปลกๆนะ
เล่นหมอซะละ
ชอบด้วยไสยศาสตร์อ่ะใช่ไหม
คนต่อไปใครคะ
ครับผมครับผมครับผมผมส่งผมส่งคุณเปาครับคุณเปา
ชื่อเปาใช่ไหม
โอ้หนูรู้ว่าหัวเทาหน้าแก่
คุณ ขอวันเดือนปีเกิดหน่อย
8 มิถุนาครับ2531ครับ
นานี่มัน
มันนั่งไม่ได้วะ
เลข6ครับ
เลข6
ครับ
โอ้พี่เปา
โอเค
2531โอ้
เฮ้ยโหอะไรนี่
โหนี่คืออะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่หัว
ปะเอ้ยเลิกกับเมียคนนี้แล้วใครทาแป้งจะเกาไข่กล่อง
ทำเองเดี๋ยทำเองเดี๋ย
เอาสักเรื่องหนึ่งก่อนไหม
เอาการเงินก่อนก็ได้
ถ้าลงกุหร่ำแม่หมอแน่
ทำงานเรื่องงานนะครับ
เอาเรื่องเงินก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ลำลงลำแม่หมอลำวงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวขอแบบ นั่งสมาธินิดนึง
ครับ
โอเคค่ะ แต่จะพูดถึงเรื่องการเงินนะ อืม
ครับครับ
คุณ ค่อนข้างดีนะ คุณมีสิ่งที่คุณฝันอะไรไว้หรือเปล่าแบบอยากจะทำอะไรเงี้ย
อ๋อมีครับมีครับคุณหมอมีครับ
เขาบอกว่าคุณควรที่จะรีบทำ
อืม ได้ครับ
ควรจะรีบทำเพราะว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อืม
ใช่
ต้องรีบทำใช่ไหมครับจะได้มี
ใช่ค่ะ
ให้ระดับ CEO
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณควรที่จะเร่งลงมือทำนะ ใช่ทำสิ่งที่คุณฝันไว้
ได้ครับได้ครับ นี่ทำตามความฝันใช่ไหมครับ
แล้วก็
ให้ไปรับคืนนี้ได้ไหมเฮียอยากเย็ดเย็ดแล้ว
มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยมาเย็ดเลยมาเอ้ยมาเอาเลยครับ
นะ
อยากกินอย่างเขาก็ซื้อให้ถามจริงทุกวันนี้ใครล้างตูดให้
มันจะ
เอ้ยมึงเป็นอะไร
สี่เหลี่ยม
อะไรโดเนทชอบแบบนี้มากันวะไอสัตว์
ได้เงินอะได้เงินมาแบบฟุกๆอะ อืม ใช่แต่มันไม่ได้มันไม่รู้ว่าได้มาจากอะไรอะแต่มันจะแบบ ได้มาแบบฟุกๆอะมีเข้ามาให้คุณหมุนเพื่อทำนู่นทำนี่อะที่คุณอยากทำอะ ใช่
อ๋อ
ใช่แต่ เหมือนกับว่า คุณก็จะหมดไปกับเพื่อนฝูงสังคม การสังสรรค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะต้องรอบคอบให้ดีมากกว่านี้ค่ะใช่ แต่โดยรวมคือไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรตอนนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีของคุณที่จะแบบที่จะรีบทำ ใช่เพราะมันมีแต่จะแบบงอกเงยขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืมได้ครับได้
ใช่
ครับผม
แต่นี่อยากรู้ว่าในอดีตคุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงินไหม
อดีตกี่ปีเหรอครับแม่
ก็ในอดีตของคุณ
ไม่รู้อ่ะ ต้องถาม
ผมเหรอครับอดีตเหรอครับปัญหาเรื่องการเงินเหรอ
ใช่เคยมีไหม
อุ้นานนะครับเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าปัจจุบันไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม
แต่มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับปกติครับผม
ใช่ใช่ ก็คือมันมีแต่แนวโน้มที่ดีอ่ะของคุณอ่ะใช่
อ๋อได้ครับ
ใช่ เหมือนโชคชะตาคุณมันโอเคมากเลยอ่ะกับเรื่องเงิน อืม โอเคค่ะลองทำอะไรใหม่ๆดูนะในช่วงเวลานี้
ได้ครับผมจะมีโอกาสรวยไหมครับหมอ
รวยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องกี่พันล้านเฮีย
มันดีนะของคุณอ่ะคุณน่าจะมีโอกาสนะถ้าคุณลงมือทำ
ได้ครับได้
ใช่
ต้องลงมือทำ
ใช่ต้องลงมือ
แล้วพี่ไม่ตอนทุกวันนี้พี่ผมไม่ลงมือหรอครับผมเห็นพี่ผมตลอดเลยนะ
เอาตอนเขาดูดวงไง
แต่ว่าแต่ดีไม่รู้นี่
อ๋อโทษครับโทษครับ
ต้องลงมือทำ
อันนี้นี่ดูโอนะพี่ไม่ได้ไอนะ
ดูโอไงดูโอไง
แต่ดีดูตามตัวเลขนี่แหละ
ได้เขาดูตามตัวเลขใช่ มีโอกาสจะรวยรวยใช่ไหมรวยกว่านี้ใช่ไหมครับเอาตรงๆ
ใช่มันมีโอกาสที่คุณแบบ มันเป็นความงอกเงยอ่ะเข้าใจไหมแบบ มันจะผลิดอกออกผลมากกว่านี้ถ้าคุณลงมือทำ
ผลิดอกออกผล
แต่ว่าเวลาทำอะไรต้องระวังดีๆนะคือแบบศึกษาให้ดีๆด้วย
ได้ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยดูหมอมาแล้วแบบว่า มันจะดีอะไรเงี้ยก็ไปทำเลย
สนใจลงทุนเทรดไหมครับ
ผมว่าต้องมี
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอแฮปสาขาต่างประเทศ
อันนี้ก็จริงนะ
เปล่าตัวเมืองนครผมยังว่างเลยนะพี่
นครปฐมเดี๋ยวเปิดแล้วปลายเดือนนี้ก็เปิดแล้วครับ
โอเคครับเพราะมีที่สายสี่อ่ะไปไกลเหลือเกินผมไป
อ๋อมีเปิดเดี๋ยวจะเปิดปลายเดือนนี้
เปาไหนเนี่ย
ฮะ
เปา I have อะ I have CPU
เปาจริงหรือเปาหยอก
ฮะ
เปาจริงๆหรือเปาหลอกๆอ่ะ
เปาอะไรครับ เปาอะไรนะ
เปา I have
เปา I have ตัวจริงครับ
เปา I have CPU ครับ
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงครับ
ตัวจริงตัวจริง
จริงครับตัวจริงไม่ใช่จอดเดินตัวดีดีได้เลยครับ
แล้วก็
มันมีตัวจริงกับตัวหลอกด้วยนะเฮีย
ก่อนนะน้องชาย
เขาดูการงานต่อค่ะ
การงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปพี่สาว พี่ถ้าพี่ง่วงพี่ไปนอนก็ได้ครับพี่ชายขอบคุณครับ พี่สหรัฐขอบคุณครับ